กับหนู ขออภัยค่ะ เรื่องบิดากับบุตรทั้งหลาย ชายผู้หนึ่งมีบุตรหลายคน บุตรนั้นวิวาทกันและกันมิใคร่ขาด บิดาแก้ไขวิวาทโดยคำตักเตือน ไม่ว่าจะสั่งสอนสักเท่าใด บุตรนั้นก็ไม่เคยฟัง จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่ง บิดาจึงสั่งบุตรทั้งหลายให้ไปหาไม้เรียวหนึ่งมัดมาให้หนึ่งกำ พอได้มาแล้วจึงเรียกบุตรทั้งหลายมาทีละคน ให้หักกำไม้เรียวนั้นให้เป็นท่อนเล็กๆ บุตรนั้นต่างคนต่างหักจนหมดกำลัง ก็ไม่สามารถที่จะหักออกได้ บิดาแก้กำออกเสีย แล้วเอาไม้เรียวนั้นทีละอันส่งให้บุตรทั้งปวงหัก ก็หักได้โดยง่าย บิดาจึงว่ากับบุตรทั้งหลายว่า
ลูกเอ๋ย ถ้าเจ้าเป็นใจเดียวกัน เข้ากันอุดหนุนกันแลกัน เจ้าจะเหมือนไม้ทั้งกำนี้ ศัตรูทั้งหลายจะปองร้าย ก็มีอันตรายใดๆได้ แต่ถ้าเจ้าต่างคนต่างแตกกัน ก็จะพ้นอันตราย เหมือนไม้เรียวอันเดียวทั้งกำนี้
ดังคำประพันธ์ที่ว่า เชื้อวงศ์วายรักร้อย ริษยากันเคย ปรปักษ์เวียนพิทาง่ายแท้ ร่วมสู้ร่วมรักษา จิตรวมรวมแฮ เป็นอมิตรบ่มีแพ้ เพราะพร้อมเพรียงผจญ ข้อคิดที่ได้จากคำประพันธ์ เป็นพี่น้องกันต้องรักและสามัคคี ไม่ควรทะเลาะกันเหมือนกับเรื่องบิดากับบุตรทั้งหลาย
ต่อไปนี้เชิญชมนิทานเรื่องต่อไป เรื่องราชสีห์กับหนู ณ ป่าแห่งหนึ่ง มีราชสีห์ตัวหนึ่งกำลังนอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้ ที่มีบรรยากาศร่มรื่นเหมาะสำหรับการพักผ่อนของราชสีห์ อยู่มาสักพักใหญ่ๆ ก็มีหนูตัวหนึ่งวิ่งผ่านไปบนหน้าของราชสีห์ ราชสีห์นั้นตกใจตื่นจึงจะจับหนูไว้จะฆ่าเสีย แต่เจ้าหนูนั้นอ้อนวอนด้วยเสียงอันน้ำสำสำนึกผิด เจ้าหนูจึงเอ่ยว่า หากเพียงแต่ท่านไว้ชีวิตข้าพเจ้า ข้าพเจ้าคงจะตอบแทนน้ำใจของท่าน ที่มีจิตใจเมตตากับข้าพเจ้า ราชสีห์ได้ยินดังนั้นจึงหัวเราะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ด้วยความสมเพชแล้วจึงปล่อยเจ้าหนูตัวนั้นเสีย จนกระทั่งวันหนึ่ง ราชสีห์นั้นนอนหลับอยู่ด้วยอากาศเย็นสบาย แต่ทันใดนั้นมีนายพรานผู้หนึ่งที่มีหน้าตาอำมหิตและน่ากลัว ใครเห็นอันเป็นจะต้องร้องหรือหลบหนีนายพรานผู้นี้ นายพรานได้แลไปเห็นราชสีห์ที่กำลังนอนหลับอยู่ นายพรานจึงคิดกลอุบายที่จะหาทางกลั่นแกล้งราชสีห์ โดยการนำเชือกเส้นใหญ่มาผูกไว้รอบตัวราชสีห์ จนกระทั่งสักพักใหญ่ๆ ราชสีห์นั้นตกใจตื่นจึงร้องขอความช่วยเหลือ
ช่วยด้วยช่วยด้วย เจ้าหนูช่วยด้วยช่วยด้วย
เจ้าหนูได้ยินเสียงจึงจำเสียงนั้นได้ จึงรีบวิ่งไปช่วยราชสีห์ทันที โดยการกัดเชือกจนกระทั่งปล่อยราชสีห์นั้นออกมาได้อย่างปลอดภัย
โศกเคราะห์คราวขาดสนสุดรู้ เกือเขาศกร้อยดน ได้เหตุมีแหง มากพวกคงมีผู้ ระลึกเขา คุณสนอง ข้อคิดที่ได้จากคำประพันธ์ ควรมีเมตตาต่อผู้อื่น โดยเฉพาะผู้มีกำลังน้อยกว่า สักวันเขาอาจช่วยเหลือเราได้ อย่างเช่นเรื่องราชสีห์กับหนู ขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ